บัดนี้ พามมานาเทา เอาอ่านทุลีกลมกาพอพาเพียงดอกเพียงนาต่อพญา เอามายังพวกผู้ข้าพามนานามังอาสาวังมโน คิดดอกใส่ใจดอกไข่สี ตูมเฮอุงนอจอมทานพระผู้บานผู้เป็นใหญ่ที่ถ้าขอจงใจ กุศโลเพื่อแก้วประทานให้ดอกแก้พระ เน ตาลาตีบังคำน้ำออกกะแองเจ้าแงงบอนทัดสะพุนมโนวังวังนิพพานบานเนื้อ เอาผลสินท่านจงกุนเกลือบ่มีทางดอกสนเสียปวดเอื้อเฟือแก่พามแก่โอ้ยเดนอเมืองกะลืงฝนแปรปลาย7 ปีตั้งแต่แรงดอกของแห่งดอกฝาดโต พฤกษาชาติคนลมตีนนาชาติกลายเป็นผงการดำหลวงชีวิตกับเปิดเครื่องเข็นแขน เอากลายเป็นแดนไฟใหม่ พูนนี่ก่อนตายไปตั้งหลายล้านโลกแปรพอพระองค์เอ้ยของแลกเขาแม่นตาแก่ไผ่บ่ให้จะต้องลำถลำลมคมหิง พฤกษาชาติเกิดเก่งละเบ่งทั่วจักรวาลองค์ประธานเมืองกะลึงจึงด่วนถึงดอกฝงขา ใส่ให้มานครสร้างดอกเมืองท่านดอกบานทินพระผีล้นจงลอยลิ้นไหลบ่บกขาดเอื้อนศรัทธาเจ้ากะดังกัน เอาด้วยเหตุนั้นจึงดันดุงดอกไผ่หลวงมหาดวงมโนโสดผู้ยอดคุณบุญลำ เปรียบดังบาลีน้ำกระแสท่านทั้งหาแม่สายท่านไหลบ่แห้งแล้งก็มีแล้วดอกดังกัน สัตว์อยู่ในนโลกนี้อาศัยเพิ่งนกเรื่องโศกพอพ้นท่านของปะโมกกะยุกะสีพี่พี จุงสุขีเมื่อท่านแล้วนั่งสำเภาเหือแก้วข้ามนาทีแม่น้ำใหญ่หาไทยนึกสิ่งใดขอให้สมมาตรแมงดอกเลี้ยงเศร้าจงจะ เอาในตอนนี้ เอาในตอนนี้ ศาสตร์ต่อไปให้โลกเอินดอกตนพ่อประสัทธาศาสดาดอกเมืองคุณให้อยู่บนพุ่มพื้น โปรดสัตว์พื้นที่เน่าน้ำสวมพาน้ำพระองค์ท่านตับกิเลสเพศมานนิลพานมันแม่นในใสแจ้งดอกหางพัน การเจ็บเป็นกายาใดดอกเที่ยวทองในสงสารตัดกันดานทั้งทุกกะยอกหกคำพันพอ ขอพาโยท่านให้ปัจจัยนักขลาดบังประสาทเก้าสันพระองค์เจ้า จงประทานนันทนา พอพระคุณ โอ้ย โอ้ยนอนนี่ บัดนี้ เอาพอแต่พามันได้ปัจจัยตัวขนาดยุมแม่เอ้ยมันก็คิดบังอาจโอบว่าใจห่าวดอกเหินหัน ละเอาไปบ่ทานนอบิดบ้านพาลานหลวงควงเขตเหตุที่มันได้สร้างมันหัวห่าวว่าซื่นสู ละ ยุมแม่เอ้ยมันจึงขึ้นขี้สร้าง ละเอามันจะขึ้นขี้สร้างเมื่อบ้านอ่านโค้งจังว่าเจ้าตรงลงฝนบ่ตกคำลงดอกคำบวกพวกสาวเมืองขี้ขาดอกขาเบาว่าลักมา ม ฉันศิลาเนาะไปห้องกรุงสีเพให้คอยอยู่ตูลุยเจ้าผู้ผัวดอกต่างบักสารสร้างสิยังเดิน เอาสร้างกะหยาบหยาบเยินหยาบหยาบเยินละงาเป็นสีเนินเนินบันทายสีลามลามทุกขบัดงามงามกวยห่างบัดเยินเยินละบ่ลูก คอยตะลิงสัง ละเอาโยมพ่อโยมแม่ บัดนี้พระมานาเจ้าทั้งแปดว่าสิมาขายสร้างสัทธาเจ้าว่าจังใด เสือดเนี่ยบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอ้ยซื้อสร้างพามเน่บ่แม่ใหญ่เอ้ยว่าจังใดละหมู่เจ้ามาทำท่าบ่อยากเลี้ยวเด้น้อม เอาจังว่าโตหนึ่งนั้นเสือว่าพายอดม่วงเด้อโยมเด้อ ตัวหนึ่งนั้นเสือว่าสวงสวรรค์ตัวหนึ่งนั้นเสือว่าจันลิมเมฆตัวหนึ่งนั้นเสือว่าเอกนครคำ ตัวหนึ่งนั้นเสือว่ากำแพงยังจากกะวันตัวหนึ่งนั้นเสือว่าแสนคำงอม ตัวหนึ่งนั้นเสือว่ากงจากกายดอกเอาหมอมเสือเนบอยมแม่เอ้ยขันโมเจ้าสิซื้อให้เจ้าป้อนดอกเงินมา ผู้ละสิบผู้ละหาตามศรัทธาบ่ได้ว่าโยมแม่เอ้ยขันเจ้ามีนอศรัทธา ให้ลูกมาซื้อสร้างพระอวนไข่กะสิไข่ เอาจังว่าโตหนึ่งนั้นซื้อว่าบักกงจากไกดอกเอาหมอ ตัวหนึ่งนั้นซื้อว่าบักย่อพ้นดอกลบแผ่เจ้าพันสาหาย ตัวหนึ่งนั้นซื้อว่าบานโมได้พ่อแสนตัวหนึ่งนั้นซื้อว่าคำเมืองแมนดอกลงมาดอกแต่ฟ้า ตัวหนึ่งนั้นซื้อบักลาแสนเมืองตัวหนึ่งนั้นซื้อว่าไฟลูกแดงดอกเดือนห้า ตัวหนึ่งนั้นซื้อว่าบักฟ้าตื่นเต่าว่าเดือนหกตัวหนึ่งนั้นซื้อว่าอกสาวซ้ำ เน ดำทางในพอจุ่มกุมพอจุ่มกุมผ้ามันมีหอตุ่มมาสั่งให้ว่ากำดำแม่ใหญ่ เอาซื้อแน่บอซื้อบักอกสาวซ้ำแน่บอแม่ใหญ่ ว่าจังใดผู้นับดอกไม้อยู่นี่
พอพาม
เอาซื้อแน่บอซื้อบักอกสาวซ้ำดำทางไหนพอจุ่มกุมพอจุ่มกุมผ้ามันมีห่อตุ่มมาสั่งให้ว่ากำดำนี
ผู้ลง่คนได้ยินว่าขายไพ่กระเป๋าหนีแล้วพอพามเลย
สร้างตัวนี้ขั้นมูเจ้าซื้อแล้วอันว่าโลค่าไข่ของจังไร บ่มาพาโลกเก็บแข้งปวดขาโลกเก็บซาปวดแขวดอกแอวอ้างกะบ่มี
มาเด้อมาสื่อสร้างน้ำกันเด้อ
สร้างตัวนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ สร้างตัวนี้ซื้อไปแล้วบ่ได้เสียดอกเบยได้ที่ทรงพรน้ำนอนหลับฝันในเห็นตัวดีๆถูกบ่มีมาไกล ไปทางใด มีคนย่องมีเงินทองอันล้นลังมาโนไม่ใจหวังให้เธอหวยลอตเตอรี่ศรัทธาเจ้าผู้แต่งทาน สร้างตัวหนึ่งชื่อว่าน้ำตาสาวไหลตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าไฟสาวมอดตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าหลอดสาวไม้ ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าไสตาสาวตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าเหลาใจเพชร ตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าเสด็จจากสงสารตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าคำพิมันโนเลิศลาลูกแต่ฝ่าแล้วจังมา เนี่ยเอาเบาเพิ่นแนวน้ำสร้างบักไพสารโตบักใหญ่ขันเจ้ามักโตใดให้เฝ้ามาต่อใบสิไข่ให้อย่าห่มหอม โยมแม่เอ้ยในตอนนี้บัดนี้ก้าวถึงพามนาเท่า ที่สร้างไปอยู่บังบังแม่ใหญ่เอ้ยจังว่าขึ้นโคกหนึ่งก็เห็นแต่ต่อตายแขน ละขึ้นโคกสองเห็นแต่แตนตายหอยแขนย้อยเอ้ยย้อยหยาบยังขึ้นโคกสามเห็นแต่พวงบักคอเกลือสิจำกะบ่มี ละเอาจังว่าขึ้นโคกสี่ก็เห็นแต่นกกาเว้า นกกา
กาเว้า กาเว้า
ตายไปนอกกาเว้าบ้านเคียนนี่เนาะ ขึ้นโคกสี่ก็เห็นแต่นกกาเว้า
กาเว้า กาเว้า
เสียงกาเว้ามาเป็นตะบ่ยั่งเถอะ
กาเน่าป่วยดิพ่อ
ขึ้นโคกหาก็เห็นแต่นกกาเว้า ขึ้นโคกเจ็ดโคกแปดโคกเก้า ก็เห็นแท้แต่กะเบ้าโอ้ยนั่นละนาพนวนในนินนานั่นละนาพนวนในนินนานห่างจ้าเจ้าสักกะเมยเลยข่อยอยากเป็นเขยบ้านเขียนนี่ดีโอ้ยสมพ่อเพ บางเอ้ยมาสมพ่อเพเจ้าบางเอ้ยเจ้าบางเอ้ย
เอาเนาะไม่ออกบ้านเคียนมาห่าวแถบ <laughs> พ่อพาม
มาเด้อมาเบิ่งแม่ออกพอออกมาเบิ่งพาเป็นบ้าเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้ยสะดอกพอใหญ่แม่ใหญ่อ้าวพามเมืองกะลึงกะลัดทบรีขี่สร้างเสกเงกเสกเงกออกจากเมืองสีพี่เชตุดร ปัจจยนาคหน้าเค้นยางประหยับไส้ปนครเมืองกะลึงกะลัดทบรีฝนกระเทือนลงหาบักใหญ่แล้วพอใหญ่แม่ใหญ่ บัดนี้ย้อนขึ้นไปทางสีพี่เมื่อพระเวสสันดรเพิ่นท่านสร้างไปแล้วเกิดพิษใจลูกบ้านบางท่านผู้หัวแข็งยุ่มแม่เอ้ยหัวรุ่นแรงย่งยุหมู่คนได้สนเท บ้านสิเพเมืองสิลมเสียงข้าล้มออกประกาศญาติพี่น้องให้ต่อต้านพญาบ้านให้ไลหนีจวบกับกรรมเกากี่องค์พระเวทกระทำมาถึกประชาลงท่านให้ไลหนีเมืองบ้านองค์พระราชาทานทรงชัยกับพร้อมไผในละเทศแก่นไทยให้หนีห้องห่างสถานบัดนี้ขอกราบอาราธนาองค์เพศเวสสันดรธรรมสัตตมหาท่านล่าพระนางมันซี่เป็นลำดับต่อไปนิมนต์